น้ำมันหรือเปล่า ขับรถก็ลืมเบิ่งน้ำมูกน้ำมัน โอ้ย แย่อยู่นี่ ถึงฮอด พอดีมี ปตท. เขามาเปิดอยู่หน้าโรงแรมพอดีครับ มื้อนี้มาภาคเช้าบ่ได้ซ้อมลำครับ ผมก็เลยสิเข้ามาร้านอาหาร มาเบิ่งเมนูคาเฟ่ครับผม น้ำมันเหมิด เหมิดแบบเหมิดอีหลีเลยดิทุกคน เหมิดแบบเหมิดเกลี้ยงเนี่ย ฮอดพอดีครับ โอ้ย ครั้งแรกเลยที่แบบมันเหมิดคักปานนี้ ไปซื้อบัตรกลุ่มปิดงานแฟนมีตแอนไปครับ สำหรับผู้ใดบ่ได้มานะครับ 219 บาท ทุกคนเบิ่งติล่ะ เบิ่งน้ำมันผม เบิ่ง <laughs> สามารถ นี่ไหม .00 แก๊สโซฮอล์ 95 เต็มถังครับ โรงแรมประมาณ 500 เมตรก็ได้เนาะ แม่นบ่ มีปั๊ม ปตท. แล้วก็มีอิหยังครับ มีนกแก้ว อเมซอน มีอิหยังต่างๆ มี KFC ครับ มีวัตสัน นี่ อยู่ไกลๆโรงแรมครับ ก่อนฮอดโรงแรมออกจาก มมส. รอในกลุ่มแล้ว ขอบคุณครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มที่บ่สามารถมางานแฟนมีตได้นะ ตามคำเรียกร้อง บางคนบอกว่า งานแฟนมีตมาบ่ได้ มาต้องลางาน ต้องมีค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าบัตร อิหยังประมาณนี้ อยากให้เปิดกลุ่มปิดเนาะ ก็เปิดเรียบร้อยครับ 219 บาท 219 บาทครับผม ร่วมอวยพรวันเกิดแอนอรดี น่าจะมีไลฟ์สดเอาก็มีอยู่นี่เด้ครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ เนี่ยผมมาขายไลฟ์สดดินี่ ผมมาขายบัตร219 บาทครับผม
สแกนเอา
บอกครับจ่ายสดครับ
เป็น 1,490 บาทครับ
โอเคครับ ว่า แต่สิอยู่ฮอดบ่ายโมงน่ามีซ้อมลำบ่ายโมง ครับครับไปงานด้วยซื้อกลุ่มด้วยของคุณเนี่ยมันก็คนละ feel เนาะ บางคนก็ไปงานแล้วก็ต้องซื้อน้ำเพราะว่าซื้อบัตรมันก็สิได้เห็นคอมเมนต์เห็นอหย่างที่มัน อยู่ในจอ ไว้เบิ่งย้อนหลังกันบ่ครับ เติมเต็มถังนี่ได้558 กิโลครับ ถังของรถเก๋งหน่อยของผม เห็นบ่ฮะเวลาผ่านไปคราวเดียวรถ5 ปีละ จากเป็นรถรุ่นใหม่ก็ต้องกลายเป็นรถรุ่นเก่า ตามเวลาล่ะครับ ฝันเห็นหมดขึ้นอายุเท่าไหร่37ย่าง38ครับผม ซื้อเลยครับ37 38อายุผม แม่นบ่ล่ะ แชร์แน่ครับ เราก็บ่มาตอบเลย เราก็เสยเราก็ไปดันทุลังไปเว้าอย่างอื่นเสยคือผมก็อยากรู้ว่าแบบต้องการอิหยังแหม ผมบ่เข้าใจ อยากเห็นโตจริงแล้วได้สิเหยียบคอแล้วจักเทื่อนึง สิเหยียบคอแล้วก็ถามแล้วว่าเราต้องการอิหยังจากผมเนี่ย มัก37แม่นบ่ บ่แน่เลขดีเด้ ผมเป็นคนมักเลข7เลข5เลข8เลข4แต่บ่ซื้อเลขโดนละครับงวดบางหันก็บ่ได้ซื้องวดก่อนก็บ่ได้ซื้อ เหมือนมีรถชนกันหรือเปล่าตรงนี้ โรงแรมเฮาก็สิเข้าได้2-3ทางนะครับ ทะลุกัน เข้าทางวัดป่ากูแก้วก็ได้ครับเข้าทางหมู่20ก็ได้ครับเข้าทาง โนนสะแบงก็ได้เช่นเดียวกันครับ แชร์ให้แหน่ติล่ะครับ บอสเจ้าฟ้าวจนลืมเอากิ๊บออกจากเสื้อกิ๊บอันใด อีหลีเด้ ใส่เสื้อใหม่แหมอ๋อเฮาก็บ่ได้ไปอวดไปอ้าง ไปเข้าข้างเจ้าของคือเราก็รับสภาพแล้วก็พอใจกับตัวเองเนาะ ไปคอมเมนต์ว่าเฮาคือดำแท้คืออิหยังแท้อิหยังประมาณนี้นะ ไม่ใช่ เอาละพิน นี่ทางเข้า มาลงเด้อ ชึบโอเค เจ้าเห็นหยังอีกเนาะบัดนี้ ป้ายบ่ป้ายมาติดบ่ข้างใน อ๋อกันสาดกันสาดแบบยุโรป โอเค ตรงไหนบอสอ๋อ เสือไหม ก็ช่างสังเกตได้ดีว่า แฟนคลับ อยู่นี่ครับอยู่เดอะบอสกรีนโฮเทลนะครับ ร้านอาหารมาลองเดอร์ ไทยอิตาเลียน คาเฟ่และตลอง อาหารไทยนะครับ ก็เน้นเป็นอาหารไทยแต่ก็มีอาหารฝรั่งบ้าง ลืมเอาแว่นตามา สวัสดีครับผม โอ้ยโอ้ยห่อน พี่โอ พี่ไปเอาอันนี้ก่อน ไปเอาไอ้กล้องกับอัน หนังสือก่อนพี่เอาหนังสือที่แฟนคลับส่งมาให้ ลืมเอาแว่นตามาไหม ไม่ได้ใส่แว่นตาแล้วปวดตา มีไหม ของพี่โอยืมหน่อย